เช้าที่สองของซาปานะคะ อันนี้อากาศเย็นนะคะ เราถ่ายที่ริมหน้าต่างฝนตก หมอกออกทั้งวันแบบนี้นะคะ หมอกเขามาแล้วเขาก็จะไปนะคะ อันนี้จะเป็นรีสอร์ทของเรานะคะ นี่ บรรยากาศล้อมรอบด้วยหุบเขาวิวสวยงามมากแนะนำมาเลยนะคะ ซาปานะคะ เรานั่งรถจากฮานอย ประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งกับ6นะคะ วิวสวยๆนะขั้นบันไดเขาก็จะทำให้ดูเป็นเนี่ยเป็นลานนะคะ เล็กๆนะคะ เรา บนภูเขาทั้งลูกเลยนะคะ